สวัสดีครับผม สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่าน สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับผม มาพบกับเลขนาคราช คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปสรุปวัดผลฮานอยรวมของวันที่ แปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับผม เช่นเคยครับผมก็เป็นการให้แนวทางต่อของวันที่ เก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด แต่ก่อนอื่นใดที่เราจะไปดูนะครับผม ใดๆนั้นเราก็มาดูคำเตือนกันก่อนครับ คำเตือนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ช่องเสนอเป็นเพียงแนวทางการคำนวณสูตร ย้อนหลังเท่านั้น และไม่สนับสนุนในการเล่นการพนัน และสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นครับผม ขออวยพร เอฟ ซี พี่น้องทุกท่านโชคดี ครับผม ที่เห็นอยู่นี่เป็นผลงานเมื่อวานนะครับ นะครับ เมื่อวานก็นะครับผมขอแสดงความดีใจกับ เอฟ ซี พี่น้องด้วยนะครับนะครับ นะครับ ของเราก็เดิน นะครับ เดินดีมากนะครับ เดินดีมากเลยนะครับ เรามาดูสายออกกำลังกายสายตัวลูดสายตัวช่วยก่อนนะครับ เมื่อวานเป็นอย่างไรบ้าง เมื่อวานผมวางไว้นะครับ สายออกกำลังกายสายตัวลูด เก้าศูนย์หนึ่ง นะครับ เก้าศูนย์หนึ่ง ก็ปรากฏว่านะครับผมเมื่อวาน เก้า ไม่มานะครับ ส่วนศูนย์นั้นนะครับเข้าไปที่ แปดศูนย์กิจ เจ็ดศูนย์กา นะครับ เจ็ดศูนย์สานะครับ มาสามรอบ หนึ่งครับ หนึ่งเข้าไปที่ สี่หนึ่ง พิเศษ หนึ่งมารอบเดียวนะครับ เท่ากับ สี่ ครั้งนะครับ สายออกกำลังกายนะครับ นะครับ ก็ถือว่ายังเดินดีอย่างต่อเนื่องครับผมถึงแม้ว่าจะไม่ นะครับ ไม่ได้เข้าเยอะเหมือนเช่นทุกๆวัน แต่ก็ยังเข้าอยู่ถึง สี่ ครั้งนะครับผม นี่คือสายออกกำลังกายสายตัวช่วย ทีนี้เรามาดูส่วนของ สิบสอง คู่เจาะ ซึ่งสามารถนำไปใช้งานได้ตลอดทั้งวันเช่นเดียวกันกับสายตัวลูดนี้นะครับ สิบสอง คู่เจาะนี้ผมทำสถิติให้ทั้งตัวลูดและก็ตัวเจาะตัวเน้นนี้นะครับ ผมทำสถิติให้แค่เจ็ดหน่อยนะครับ แท้ที่จริงแล้วเขาสามารถนำไปใช้งานได้หน่อยทุกหน่อยตั้งแต่เช้ายันดึกนะครับผมเป็นแนวทางนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็มาเช็คว่าเจ็ดหน่อยนี้เข้าตัวเจาะกี่ครั้งครับ นี่ครับมาดูครับ เข้าห้าหกนะครับ กานะครับ คู่เจาะคู่เน้นเข้าเจ็ดศูนย์กาคู่เจาะคู่เน้นนะครับผม นะครับ เข้าไปที่นะครับผมพิเศษนะครับผมสิบนะครับ นะครับ หนึ่งสี่นะครับพิเศษนะครับ เข้าไปที่นะครับผมเจ็ดศูนย์นะครับผม สามัคคี และเข้าไปที่ หกเจ็ด วี นะครับผมเข้าไปทั้งหมดหนึ่งคู่สองคู่สามคู่สี่คู่ห้าคู่ เข้าห้าคู่นะครับในสิบสองคู่เจาะนะครับผมก็ถือว่าสถิติ ดีเลยทีเดียวนะครับผมสำหรับคู่เจาะ ชุดเต็มนะครับ เมื่อเรารู้ทั้งสายลูดสายวิ่งชุดเต็มแล้วเราก็มาดูชุดนี้ครับ ชุดชอบมากหรือว่าชุดงบน้อยนะครับผมทำขึ้นมานะครับ ความแตกต่างก็คือสายออกกำลังกายมีสามตัว แต่ชอบมากหรืองบน้อย ผมคัดลงมาให้แค่หนึ่งตัวนั่นก็คือเลขศูนย์นะครับ ก็ปรากฏว่าศูนย์เข้าไปทั้งหมดสามรอบนะครับนี่ครับ นะครับ ส่วนคู่เจาะสิบสองคู่เจาะนี้ผมคัดให้เหลือหกคู่เจาะ ก็เข้าไปที่นะครับผมเจ็ดศูนย์กานะครับ แล้วก็นะครับเจ็ดศูนย์สา แล้วก็ห้าหกกาเข้าไปสามคู่เจาะนะครับเข้าไปสามคู่เจาะ ก็ขอแสดงความดีใจ เอฟ ซี พี่น้องด้วยครับผมทุกๆท่านนะครับ ถือว่าแนวทางก็ยังนะครับผมเดินดีอย่างต่อเนื่อง รัวๆทีเดียวนะครับผมขอให้นะครับ เป็นแนวทางที่ดีกับพี่น้องทุกๆวันครับผม ทีนี้เรามาดูส่วนของวันที่เก้าครับเป็นอย่างไรนะ มาดูครับ นะครับวันนี้นะครับผมวางสายออกกำลังกายสายตัวรูดไว้นะครับผม เจ็ด แปด เก้า มาดูคู่เจาะครับ เจ็ด แปด เจ็ด เก้า เจ็ด ห้า เจ็ด สาม แปดเก้า แปดห้า แปดสอง แปดสี่ครับ เก้าห้า เก้าสอง เก้าสาม เก้าสี่ครับ นี่คือหน่วยชุดเต็มนะครับหน่วยชุดเต็ม ตลอดทั้งวันนะครับพร้อมทั้งสายออกกำลังกายตลอดทั้งวันนะครับ ในหน่วยนี้นะครับ ส่วนชอบมากหรือสายประหยัดนะครับนะครับ ใช้ได้ตลอดทั้งวันเช่นเดียวกันแต่ผมทำสถิติให้แค่ เจ็ดหน่อยนะครับผม นะครับชอบมาก นะครับ วางไปที่นะครับผม เก้า นะครับ นะครับ ก็มีนะครับผม เก้าสาม เก้าห้า เก้าสี่ แปดเก้า เจ็ดเก้า เจ็ดแปดครับ นะครับผมตรงนี้คือนะครับผม งบน้อยหรือว่า นะครับผม หรือว่าชอบมากนั่นเอง ข้างบนก็จะไปที่เก้าสาม เก้าห้า เก้าสี่ แปดเก้า เจ็ดเก้า เจ็ดแปด หกคู่นะครับพี่น้อง เอาละครับสำหรับแนวทางในวันนี้นะครับผม ก็ขอให้นะครับ เดินดีอย่างต่อเนื่องนะครับเป็นแนวทางที่ดีนะครับให้กับพี่น้องทุกๆท่าน ท้ายนี้ก็ขออวยพรทุกท่านโชคดีครับผมสวัสดีครับ